TikTok Award Thailand ยัยฟ้ามาแล้วค่ะ บันทึกเรื่องราวภายในงาน TikTok Award Thailand วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาที่ผ่านมา ปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ยเป็นปีที่ปังปีหนึ่งของฟ้าเลยค่ะ เพราะว่าปีเนี้ยฟ้าได้มีชื่อเข้าชิง TikTok Award สาขา Rising Creator of the Year วันนี้ก็มาในธีมชุดเห็ดเลยนะคะ ตามชื่อช่องของเราเลยยัยฟ้าอีโมจิเห็ดค่ะ เราเป็นฟาร์มเห็ดอะเนาะมันก็หนีไม่พ้นเห็ดอะทุกคน กว่าจะได้ชุดนี้มาทุกคนดูนะคะ ขออนุญาตให้เครดิตลุงนิดนึง นี่คือโฉมหน้าผู้ตัดชุดให้ฉัน ขอบคุณคุณลุงมาก ๆ เลยค่ะ ตอนตีสี่ก่อนที่จะไปงาน TikTok Award ฟ้าก็ตื่นมาแล้วก็ช่วยกันเก็บเห็ดก่อนค่ะ แล้วเราก็ออกเดินทางเข้ากรุงตั้งแต่ตีห้าดูความมืดค่ะ พอบ่ายสามเราก็นัดรวมพลกันนะคะ คือทุกคนคนเยอะมาก คนดัง creator เจ๋งๆ เก่งๆ อยู่ที่นี่หมดเลยและซีนใหญ่สุดของวันนี้จะมีใครเล่า บรรยากาศภายในงานคือคึกคักมาก Energy ทุกคนคือล้นเหลือเหลือเหลือ แล้วพอฟ้าขอถ่ายรูปกับใครยื่นกล้องไปทางไหนทุกคนยินดีจอยกับฟ้าหมดเลย หันไปทางไหนก็มีแต่คนคุ้นหน้าคุ้นตา เอาจริงๆไหมทุกคน ถ้าไม่มีแอปพลิเคชัน TikTok อะทุกวันนี้ฟ้าจะไปอยู่รูไหนเนี่ย ทุกคนคือมี character ที่โดดเด่นมากเป็นดาวจริง ๆ คือไม่กลบแสงกันเลย เหมือนทุกคนมีแสงเป็นของตัวเองส่องออกมาแบบปุ๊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 บมีแต่ไฟอะทุกคนใน moment นั้น และเนี่ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ปกติอยู่บ้านใส่แต่อีแตะไง และนี่คือการออกงานครั้งแรกของฟ้าในชีวิตไม่เคยโดนพรมแดงมาก่อนเลย ไม่เคยออกงาน joy ๆแบบนี้ที่ไหนเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เจอฟ้าแล้วไม่ทักว่าเธอคือใครนะคะ มีหลายคนที่ฟ้าขอถ่ายรูปแล้วก็แบบอ๋อ ไม่รู้ว่ารู้จักจริงไหมแต่ออกไว้ก่อนน่ารักมาก รักษาน้ำใจขั้นสุดเลย ภายในงานทั้งของกินกิจกรรมคือฉ่ำมาก เจสซี่คือสวยมาก ได้ถ่ายรูปกับนางเงือกฟ้าอันแล้วนะคะ พี่ฟ้ากอซิลล่าก็คือตัวจริงตัวเล็กน่ารัก
ว้าหนูจะกินหมูกระทะหนูจะกินหมูกระทะ
ความลับนางฟ้า ตัวจริงน้องน่ารักมากๆเลยนะทุกคน โอ้โห แม่เจ้าใครจะต้าน ขอบคุณนะสำหรับมิตรภาพดีๆ คลิปยาวมาก แต่ว่าไม่มีในฮอเลยเก็บบรรยากาศในฮอมาให้แวบนึงค่ะ ฟ้านั่งติดตรงนี้เลยทุกคน ฟ้าต้องขอบคุณแอดมินแล้วก็ทีมงาน TikTok ทุกคนเลยนะคะ คงเหนื่อยกับงานนี้กันมากๆ เพราะว่าจัดงานมาได้อลังการสุดอะหลังประกาศรางวัลในฮอเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จอยมวนเต้นกันฉ่ำเลย ทุกคนได้ถ่ายรูปรวมด้วยนะคะ ฟ้าจะอยู่เป็นหัวเห็ดนิดๆอยู่ข้างหลัง ขอบคุณมิกินะที่ส่ง energy ความ joy มาให้ฟ้าไม่งั้นฟ้าคงไม่ได้ joy ขนาดนี้ น้องมาสคอตน่ารักน่ารักที่คิวไม่ค่อยจะว่างเลย thank you พี่ดามากๆเลยนะคะ ที่ช่วยถอดคอนแทคเลนส์ให้ฟ้า ก่อนจบคลิปนี้ฟ้าจะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวปีหน้าฟ้าก็จะไปอีกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ต้องได้ไปนะ ไม่ได้ไปแป๊ก